สวัสดีครับ เช้าวันที่ 28 สิงหาคม 2565 นะครับณสวนจตุรเทพ วันนี้เดินท้ายสวนนะครับ พาเยี่ยมชมนะครับ รังนกกระจาบนะครับ ท้ายสวนจตุรเทพข้างคลองนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นกกระจาบเขาทำรังนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ ที่ถ่ายให้ดูนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ บริเวณที่อยู่ท้ายแปลงริมคลองนะครับ เขาชอบมาสร้างรังเอาไว้นะครับ อันนี้คือรังใหม่ๆอยู่นะครับ บางรังนี้คือยังเพิ่งจะสร้างนะครับ หญ้าที่มาสร้างก็เป็นเขียวๆอยู่เลย แต่รังนี้น่าจะมีอายุประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นะครับ เริ่มจะออกเหลืองแล้ว อย่างโซนโน้นนะครับเนี่ยครับ บางรังนี่คือเพิ่งจะเริ่มนะครับ มีห้อยลงมานะครับ ยังไม่เป็นตุ้มนะครับ ส่วนรังฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เป็นตุ้มแล้วนะครับ อันนี้ ก็ให้ดูบรรยากาศท้ายสวนจตุรเทพนะครับ รังนกกระจาบนะครับ ประมาณช่วง สิงหาคมนะครับ เขาจะเริ่มมาสร้างรังครับ
อย่างต้นนี้นะครับ จะเห็นว่ารังนก แขวนเต็มไปเลยนะครับ รังนกเยอะมากเลยนะครับ แล้วบางรังนี่แบบ เนี่ยครับ เขาสร้างได้แบบอลังการมากเลยผมไม่รู้ว่าเขาสร้างได้ไงนะฮะดู รังนกนะครับเนี่ยครับ นี่คือรังนกนะครับ เหมือนกับว่าเขาสร้างรังไว้หนึ่งรังแล้วก็มีตัวอื่นมาสร้างต่อไปอีกนะครับ โอ้โห ความอัศจรรย์นะครับของธรรมชาติ แล้วบางรังมีสองตุ้มเห็นไหมฮะ สองตุ้มนี่ผมหัวใจว่าสองครอบครัวหรือเปล่า อันนี้อยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะครับ มีไม่ต่ำกว่า 40-50 รังนะครับ
ครับก็เป็นบรรยากาศช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ บริเวณท้ายสวนจตุรเทพ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ บรรยากาศ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ